สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำหัวข้อ random นะคะจากน้องนะคะทางบ้านนะคะพอดีวันนั้นนั่งไลฟ์สดแล้วน้องขอเข้ามานะคะว่าหัวข้อนะคะสำหรับคนที่อยากจะคืนดีกับแฟนเก่าจริงๆนะคะถ้าใครไม่อยากคืนดีก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะคนเก่าคนรักเก่าของคุณมีโอกาสที่จะกลับมานะคะในชีวิตคุณไหมนะคะอันนี้เราดูเป็นหัวข้อโดยรวมนะคะ สำหรับคนที่ต้องการอยากจะรู้นะคะว่าเขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณแล้วเขาจะกลับมาไหมนะคะ นะคะดูรับไว้แต่พลังงานบวก energy บวกๆนะคะอันไหนไม่ดีนะคะเลื่อนผ่านไปแล้วก็คอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้แต่กันและกันนะคะ มาดูว่านะคะ1ถ้วยนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะคุณกับเขาเคยรักกันและก็ตอนนี้เดินหันหลังหนีจากกันไปแล้วนะคะเน้นไป energy ของคนที่มีนะคะคุณหรือเขามีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ The Fool จริงๆนะคะตอนนี้เขาเดินหันหลังให้คุณไปแล้วเขาก็รู้สึกว่า ตอนนี้อยู่คนเดียวก็สบายใจดีนะคะ ซึ่งแต่ก่อนคนเราเขาเคยรักกันมากนะเป็นหนึ่งถ้วยนะคะแต่นะคะมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เขานะคะเดินหันหลังจากคุณไปหรือว่านะคะคุณหรือเขานะคะเดินหันหลังให้กันนะคะแล้วก็นะคะเป็นอิสระต่อกันด้วยไพ่ The Fool นะคะ Energy ส่วนมากจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะมาดูว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ไนท์ถือไม้นะคะอัศวินถือไม้9ถ้วยนะคะ2ดาบนะคะตัวเขานะคะ ถามว่า ปัญหาเรื่องการเงินการทอง มีไหมนะคะไม่มีนะคะหมอมองว่านะคะส่วนมากจะเป็นปัญหาส่วนตัวนะคะตอนนี้ที่เขาตัดสินใจไม่ได้ มีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเขานะคะ ที่เขาไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ เนี่ยนะคะชีวิตเขาเป็นไปอย่างเชื่องช้าอืดอาดน่าเบื่อนะคะถามว่านะคะ เขาอยากจะออกไปทำอะไร ไปดื่มไปกินไปเที่ยวมีค่ะแต่ว่าเหมือน บางสิ่งบางอย่างนะคะในอดีตทำให้เขาแบบ move on ไม่ได้หรือว่าตัดสินใจไม่ได้มาดูว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะคะหาเงินนะคะแล้วเขาก็คิดเรื่องการที่จะกลับไปง้อขอคืนดีใครบางคนด้วยนะคะชีวิตเขาตอนนี้นะคะมุ่งหน้ามุ่งตาไปที่การทำงานหาเงินแล้วก็คิดอยู่ในใจว่าจะกลับไปขอคืนดีกับใครบางคนนะคะที่เขามีประเด็นด้วยอยู่ไหมนะคะนี่อาจจะเป็นตัวเพื่อนนะคะตอนนี้เขาคิดอยู่นะคะว่าจะกลับมาคืนดีกับเพื่อนๆดีไหมนะคะ แน่นอนเลยนะคะแล้วเขาก็แบบว่า <chuckles> 10 ดาบนะคะรู้สึกเครียดรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วนะอยู่คนเดียว เหมือนเหนื่อยท้อแท้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะเหนื่อยเบื่อ แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดนะคะ เหน็ดเหนื่อย เจ็บปวดจริงๆนะคะ เนี่ยนะคะ ดูนะคะ เขารู้สึกท้อแท้สิ้นหวังนะคะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะว่า เขาเคยมีคุณอยู่มันก็ดีอยู่แล้ว เขาคิดนะคะว่า แล้วตอนนี้เขามาอยู่คนเดียวเนี่ย เขากลับไปง้อคุณดีไหม มันไม่ได้ดีเลย การที่เขามาอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ อ่ะนะคะ อ่ะ มาดูว่า สิ่งที่เขาจะ take action ต่อไปนะคะ The Star นะคะ 3 ดาบ แล้วก็ 6 ดาบนะคะ แล้วก็ Queen ถือไม้ เขามองว่านะคะ คุณน่ะ แลดูสวยหล่อนะคะ ดูมีเสน่ห์ ดูเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ ถ้าเขาแบบเดินทางมาหาคุณเนี่ย เขาจะเสียใจ เขาจะ ถูกปฏิเสธไหมนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ สิ่งที่เขาคิดว่าเขาอยากจะทำต่อไปนะคะ เหมือนเขาอยากจะเดินทางมาหาเพื่อนๆเลยเนาะนะคะ เนี่ยนะคะ แต่เขารู้สึกถึง energy ของเพื่อนที่ตอนนี้นะคะ เหมือนอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ เนี่ย ไม่ง้อใครก็ได้ The Star นะคะ แล้วเขาก็กลัวว่าจะโดนเพื่อนๆปฏิเสธแล้วเขาจะเสียใจนะคะ อันนี้คือความรู้สึกที่แท้จริงของเขานะคะ ตอนนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ ไพ่สองไม้เป็นไพ่ของต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดนไกล หรือความห่างการเฝ้ามองอยู่ไกลๆอะไรประมาณนี้นะคะ มาสองใบเลย มาทั้งสองไม้สามไม้นะคะ ตอนนี้เขาส่องคุณหนักมาก ถ้าคุณกับเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ อยู่ไกลกันน่ะ เขาส่องคุณทุกวันนะคะ ก็เฝ้ารอที่จะได้พบคุณจริงๆนะคะ เนี่ยอยากเดินทางมาหานะคะ ในอนาคตนะคะ ภายใน 2 ถึง 3 เดือนต่อจากนี้ไป หรือว่า 2-3 สัปดาห์จากนี้ไป เขาจะเดินทางมาหาคุณจริงๆนะคะ นะคะ เขาเคยคิดไว้ว่าถ้าเดินทางมาหาคุณมาง้อคุณน่ะถ้าคุณปฏิเสธเขา เขาจะเสียใจนะคะ ตอนนี้เขาไม่สนแล้วนะ อนาคตนะคะ 2-3 สัปดาห์ 2-3 เดือนต่อจากนี้ไป เขาจะเดินทางมาหาคุณจริงๆนะคะ คนที่คุณเฝ้ารอ คนที่คุณคิดถึงแฟนเก่าคุณนะคะThe Chariot บางคนก็ดีลอยู่กับคนต่างประเทศนะคะ บางคนก็ ไม่ได้ดีลอยู่กับคนต่างประเทศ แต่อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่าง อายุสูง มีขั้นมีตำแหน่งอะไรประมาณนี้ อายุแตกต่างกันนะคะ ความคิดความอ่านแตกต่างกัน เขาจะเดินทางมาหาคุณแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็1เหรียญ เขาจะบอกคุณว่าเขารักคุณจริงๆนะ เขากลับมาคืนดีกันเถอะนะคะ มาคืนดีกันเถอะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันเถอะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ เขายังรักคุณอยู่จริงๆนะคะ แล้วก็ The Hangman เขาจะบอกคุณว่าเขาจะไม่เดินหนีจากคุณไปอีกแล้ว เพราะว่าเขาไม่สามารถ move on จากคุณได้ เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ให้คุณรู้สึกว่าคุณจะเดินหนีจากเขาไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ The Tower นะคะ เขาบอกว่านะคะ เรื่องราวที่มันจบลงลืมมันไปได้ไหมอดีตที่มันเคยพังทลายลงไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณจริงๆ และเขาอยากจะกลับมาง้อขอคืนดีคุณจริงๆนะคะ เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะคะ เขาอยู่ไม่ได้ถ้าเราสองคนต้องจบกันจริงๆ เขาจะบอกคุณแบบนี้นะคะ เขาจะบอกคุณว่าเขารู้แล้วว่า อะไรถูกอะไรผิด เขารู้ซึ้งถึงคำว่าเวรกรรม เขาได้รู้สึกถึงผลของการกระทำแล้วนะคะ The Judgment นะคะ คือไพ่ของครามาผลของการกระทำเวรกรรมนะคะ ความรู้สึกที่มันได้รู้สึกถึงเวรกรรม รู้สึกถึงผลการกระทำของตัวเองนะคะ เขาจะบอกคุณว่าเขาได้รับรู้ เขาได้รับผลของการกระทำนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ อย่าธาตุดินการวิศกกับมังกรก็มานะคะ บางคนก็ดิวอยู่กับธาตุดินนะคะ นอกจากธาตุน้ำธาตุลมก็มีธาตุดินนะคะ และก็นะคะ เขาจะบอกคุณว่าเขาเฝ้ารอที่จะได้พบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็เขามองดูคุณอยู่ห่างๆ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยคุณมากนะคะ ขอ10เหรียญนะคะ อันนี้เขาอาจจะขอคุณแต่งงานหรือว่าขอเริ่มต้นการเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ โดยไพ่10เหรียญนะคะ เขาบอกว่านะคะ เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีกต่อไปนะคะจบและเริ่มต้นใหม่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เคยจบลง ที่เคยทำให้คุณเสียใจ มันจะสิ้นสุดแล้ว แล้วมันจะเริ่มต้นเข้าสู่โคจรใหม่นะคะ วงจรใหม่ของชีวิตคุณนะคะ เด็กถือดาบนะคะ เขาอยากให้คุณหายงอนเขานะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินนะคะ เพื่ออนาคตครอบครัวนะคะ แล้วก็โอ้ปิดสวยมากนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The Hierophant นะคะ เป็นไพ่ของความดีงาม ไพ่ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนไพ่พระบ้านเรานั่นแหละนะคะ ไพ่ The Hierophant นะคะ มันหมายถึงความรักความจริงใจความห่วงใยเนี่ยไพ่ปิดเป็นไพ่ The Hierophant หมอบอกไว้เลยนะคะว่ามันปิดสวยงามนะคะ แล้วคุณจะได้รับนะคะในสิ่งที่คุณต้องการความสุขความสบายใจนะคะ ความห่วงใยความรักจากเขาคุณจะได้รับมันนะคะ มองว่านะคะเขาจะกลับมาขอคืนดีกับคุณแน่นอนนะคะ เขาจะอธิบายถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเขาในระหว่างที่คุณกับเขาห่างไกลกัน แล้วเขาจะบอกว่านะคะ เรามาเป็นครอบครัวกันเถอะ เรากลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมนะคะนะคะ อันนี้คือความรู้สึกจากคนที่เคยจบกันไปแล้วแฟนเก่าคนรักเก่าของคุณนะคะ